สวัสดีครับ BestDrone Thailand นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวที่เพื่อนๆเราคอยกันมานานนะฮะจะชื่อว่า Zino 2 นะครับ มาแล้วครับ Zino 2 ที่หลายๆท่านรอชมตัวนี้อยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะมา unboxing ให้ดูนะฮะ ตัวนี้นะครับจะเป็นความละเอียดถึง 4K 60 เฟรมนะครับ ก็คือความละเอียดสูงกว่าตัว ความละเอียดเท่ากันนะฮะ แต่กลายเป็น 60 เฟรมก็คือความลื่นไหลจะ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งค่า frame rate สูงก็จะยิ่งทำให้ภาพที่ได้นะฮะ smooth มากขึ้นนะฮะ แล้วก็ เป็น 4K 100 bit megabit per sec นะครับ ซึ่งความละเอียดนี้เยี่ยมยอดมากนะฮะ ใช้โซนี่ของเซนเซอร์นะฮะ เดี๋ยวมาดูที่ตัวกล่องนะฮะ ตัวที่นำมาจำหน่ายนะฮะ จะเป็นรุ่น High Version นะครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 2 ก้อนเลย เพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อแบตเสริมเพิ่มนะฮะ ก็เขาให้มาให้ 2 ก้อน แล้วก็จะมีกระเป๋ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลองเปิดกล่องกันดูนะฮะ ตัวนี้เราลงทะเบียนกสทช.ให้ฟรีนะครับ ถูกกฎหมาย 100% เลยครับ นี่กล่องที่ให้มานะครับ จะเป็นกล่อง ใหญ่ขึ้นมานะครับ นี่นะฮะ นี่จะเป็นกล่องที่เขาให้มานะฮะ จะเป็นกล่องที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวของ Zino ตัว Zino Pro นะครับ หรือ Zino ตัว Zino 1 นะครับ ทุกอย่างอยู่ในกล่องนี้ทั้งหมด นะครับ ซึ่งเราสามารถสะพายหิ้วไป พร้อมเล่นได้เลยนะครับ แบบนี้เลย นะฮะ กระเป๋ามาแบบนี้เลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาเปิดกล่องนะฮะว่าข้างในมีอะไรกันให้บ้าง นะครับ ตัวนี้ Sony Sensor นะครับ นี่คือ Zino 2 นะครับ ที่เพื่อนๆรอกันมานาน นี่นะฮะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยจริงๆ Zino 2 นะครับ หน้าเลนส์ 4K นะครับ พร้อมกันสั่น 3 แกน นะครับ เอาไว้ถ่ายงานถ่าย วิว บินไกล นะครับ ดูดีมากนะครับ วัสดุดีๆมากเลยนะฮะ อันนี้เป็น Optical Sensor นะครับ ตัวนี้มีมาให้ นะครับ มอเตอร์เป็น brushless นะฮะ เหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่มีให้นะฮะ ก็จะมีส่วนของ คู่มือนะครับ แล้วก็ เปิดออกมาก็จะเจอกับส่วนของสาย มีมาให้ 3 แบบเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะมีส่วนของ iPhone นะฮะ Android แบบ mini Micro USB อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งก็คือ USB-C นะครับ มีให้ 3 แบบเหมือนเดิม นะ ส่วนต่อมาก็จะเป็น อันนี้ได้เป็นหัวชาร์จนะครับ หัวชาร์จก็จะมาพิมพ์แบบใหม่ฮะ ดูดีขึ้นมาก ดู ดีขึ้นเยอะเลยครับ อันนี้จะเป็นหูไมโคร USB สายเล็กนะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ทำดูดีงานประกอบดูดีกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ คือมีน้ำหนัก นะครับ ชาร์จน่าจะชาร์จได้ดีกว่าเดิม มากๆนะครับ ของพวก Zino Pro หรือ Zino 1 มันจะเป็นเหมือนแบบ เป็นพลาสติก ซึ่งผมแนะนำให้ จะมีอีกตัวหนึ่งที่มาให้รีวิวเครื่องชาร์จ จะมีรีวิวให้ดู ไม่นานนี้ฮะ จะมีตัวใหม่ที่ดีกว่าสำหรับ Zino Pro หรือ Zino 1 จะทำให้ดูแลแบตเตอรี่ได้ดีขึ้น แต่ตัวนี้ดีมากนะฮะ ดูวัสดุดูดีขึ้นเยอะเลย อัปเกรดมาแล้ว นะครับ แล้วส่วนต่อมาก็จะมีส่วนของ ใบพัดนะครับ ให้มา 1 ชุดนะครับ ก็คือ 8 ใบนะครับ 1 ชุด แล้วก็มา 2 ชุดครับ ก็คือ 16 ใบนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเสียเราสามารถเปลี่ยนได้เลย แล้วก็จะมีไขควงมาให้ด้วยนะครับ 1 อัน นะครับ ส่วนต่อมาก็คือจะเป็น แบตเตอรี่อีก 1 ก้อนนะครับ แบตเตอรี่ก้อนนี้จะขนาดถึง 3,800 mAh นะครับ ซึ่งทำให้ตัวนี้ ทาง Hubsan แจ้งว่าบินได้ 33 นาที ซึ่ง ถ้าในหมายถึงไม่บิน ทวนลมแรงๆนะครับว่าบินได้ถึง 33 นาทีเลย อันนี้ก็ เราสามารถเช็คส่วนของระดับแบตเตอรี่ได้นี่ไม่มีแบตนะครับ เราสามารถกดมีแบตอยู่ 3 ขีดนะ สังเกตถ้ากดนี้ก็จะบอกแบตเตอรี่ได้เลย ซึ่งแบตคันนี้ขนาดใหญ่มากนะฮะ ขนาดถึง 3,800 mAh สุดยอดมากนะฮะ ก็จะมีให้นี้ 1 ก้อน แล้วก็ที่ตัวลำอีก 1 ก้อน รวมเป็น 2 ก้อนเลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องซื้อเพิ่มเลย ก็สามารถซื้อเซตนี้ combo ทีเดียวจบไปเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของ controller นะฮะ รีโมทนะครับ เขาเคลมว่าบินได้ถึง 8 กิโล แต่ผมยังไม่เคย test ผมไม่การันตีระยะทางนะ เพราะมันขึ้นอยู่กับส่วนของ พื้นที่ที่เล่นว่าเป็นพื้นที่โล่งไหม มีอะไรขวางกั้นสัญญาณไหม แล้วก็มีสัญญาณรบกวนไหม แล้วก็หลายปัจจัยครับ แต่มันจะมีคลิปของฝรั่งนะครับ บินได้ถึง 6 กิโลนะฮะ เดี๋ยวผมจะ teaser ให้ดูนะฮะว่าเขาบินได้จริงถึง 6 กิโล ซึ่ง 6 กิโลผมก็ว่าไกลมากแล้วนะฮะ ไปกลับก็ 12 กิโลนะครับ ซึ่ง Zino 2 ทำได้นะครับ ราคาถือว่าไม่แพง นะทำได้ขนาดนี้นะ เอาไว้ถ่ายงานถ่ายอะไรได้อย่าง ก็จะมีตัว controller เป็นแบบนี้นะครับ จะมีขาซึ่งถอดออกมาซึ่งใส่กับมือถือเรานะฮะ ใส่ได้ใหญ่เลยนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของตัว ตัวจุ๊บที่เป็นตัว เอาไว้ใส่กับตัวบังคับนะฮะเก็บไว้แบบนี้ซึ่งทำให้เราสามารถพกพาได้ง่ายขึ้นนะฮะจะเป็นเกลียวนะฮะโลหะอย่างดี นะครับผม เอาไว้เราพกเดินทางได้สะดวกนะฮะเราก็แค่ถอดมาใส่ เราไม่ต้องกังวลว่ามันจะหักหรืออะไรนะได้เลยนะครับ นี่นะฮะก็จะเป็นแบบโลหะซึ่ง feel ผมรู้สึกพรีเมียมกว่าเพราะมันเป็นโลหะตรงนี้นะฮะ เสาสัญญาณก็ดูดีมากเลยครับผม ตัวปุ่มเปิดปิดก็จะเป็นตรงนี้นะฮะแล้วปุ่มตัวโดรนเขาจะมี GPS นะซึ่งสามารถบินกลับมาเองได้ถ้าเกิดหลุดสัญญาณนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นปุ่มพวกอัดวิดีโอหรือ ถ่ายภาพนิ่งนะครับนี่เป็นปุ่มปรับ gimbal FN นี่ผมยังไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวผมขอลอง ดูก่อนว่ามันคืออะไรผมจะแจ้งนะครับนี่เราเวลาเราได้เสร็จเราก็เก็บกลับคืนได้เลยถอดออกมา แบบนี้นะครับสะดวกมากๆนะฮะแล้วเราก็ผูกกลับไป แล้วก็เก็บเสา นะครับ นี่ นะครับผม อุปกรณ์ที่เขามีให้ก็หมดแล้วฮะมีประมาณนี้เลยก็คือถ้าเกิดชุด combo ก็จะมี โดรน1ตัวนะฮะแบต2ก้อนรีโมท อันนี้ที่ชาร์จนะครับก็เสียบกับตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ เสียบเข้ากับแบตแบบนี้ได้เลย นะครับเสียบลงไปตรงๆแบบนี้ วิธีการชาร์จนะครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เสียบเข้ากับส่วนของตัวไฟบ้าน นะฮะซึ่งจะมีไฟบอกสถานะอยู่ตรงนี้นะฮะถ้าเต็มน่าจะเป็นสีเขียวก็ชาร์จอยู่เป็นสีแดงนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมเวลาการชาร์จแบตประมาณ110นาทีนะฮะตาม manual ที่เขาแจ้งมานะครับผม มอเตอร์เป็น brushless นะครับ Sony Sensor นะครับ 4K 60 เฟรมซึ่งตัวนี้ผมมองว่าคุ้มมากมาดูที่ตัวลำมันก่อนนะฮะ นี่นะสวยงามมากจริงฮะ Zino 2 นะครับ คลิปบินผมอาจจะต้องรอนะครับเพราะว่าตอนนี้มันติดส่วนของ โควิดนะฮะทำให้เราไม่สามารถเอาไปบินที่ต่างประเทศให้ดูได้ นะครับผมถ้าผมมีโอกาสผมจะรีบเทสแล้วก็บินให้เพื่อนๆดูนะฮะเพราะว่าตัวนี้เจ๋งจริงๆนะครับราคา ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับสเปคขนาดนี้นะฮะได้ขนาดนี้ นะครับผมคุ้มสุดๆนะครับฝรั่งก็ถือว่ายอมรับให้ตัวนี้เป็นรุ่นที่คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปมากๆเลยครับผม อะไหล่เรามีจำหน่ายนะสามารถสั่งซื้ออะไหล่ได้นะครับ ซึ่งวันนี้เขาแจ้งว่าตัว gimbal นะฮะเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับ3แกนกันสั่นนะครับผมก็วันนี้ BestDrone Thailand ก็ขอจบรีวิวให้เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวมาดูคลิปหน้ากันนะครับตัวนี้เพื่อนๆสามารถลงทะเบียนกับกสทช.ให้ฟรีเลยนะครับถูกกฎหมาย 100% นะครับถ้าเกิดสั่งกับทาง BestDrone Thailand ครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับช่วยกด Subscribe แล้วก็ ติดตามกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปเจ๋งๆของเราต่อไปด้วยครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ